สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ จะพาน้องเอวามาช้อปปิ้งค่ะเป็นสาวแล้วนะคะอยู่บ้านไม่ได้ค่ะวันหยุดต้องออกมาใช้เงินนะคะ ก็พอดี เอวาเขาได้ ของขวัญนะคะจาก การจัดวันเกิดเขานะคะแล้วก็ได้เป็นเงินสดด้วย เขาก็เลยชวนแม่บอกว่าแม่พาหนูมาช้อปปิ้งที่ห้างหน่อยก็เลยพาแกออกมานะคะ เดี๋ยว เดินตามหาคุณพ่อคุณลูกก่อนไม่รู้ว่าอยู่ไหนเขาบอกว่าเขาจะ ไปทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะเดี๋ยวแอนเดินตามหาก่อน มิกกี้หลับนะคะ เดินเข้ามาถึงโซนอาหารของห้างแล้วนะคะสองพ่อลูกกำลังเดินดูอยู่ว่าจะทานอะไรกันดี ตกลงกันยังไม่ได้แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะทานเคบับกันนะคะเนี่ยค่ะร้านเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีร้านอาหารไทยเทคเอา a y ด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่า ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่น่าเปิดแล้ว ปิดไปแล้ว ระหว่างที่รอให้คุณพ่อกับคุณลูกเขาทานอาหารเสร็จนะคะแอนก็จะ เดินเล่นรอบๆห้างนะคะแอนขี้เกียจรอเขา เดี๋ยวจะเดินไปดูร้านของเครื่องใช้เด็กนะคะเด็กอ่อน มีลูกน้อยเนาะ เดินเข้าร้านอื่นไม่ได้เลยนอกจากร้านของเครื่องใช้เด็กอ่อนนะคะ <laughs> ไปทุกคนเดินเข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้ช็อปหรือเปล่า ร้านใหญ่ร้านโตเลยนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นโซนของเล่นนะคะ ทุกอย่างจะเป็นของเด็กอ่อน ทั้งหมดเลยนะคะ เพียบ แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าหนาวก็มาแล้วนะคะ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนกันยายนแล้วก็ อากาศก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลงนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยน section ของเสื้อผ้าหน้าร้อนออกนะคะแล้วก็จะสลับเป็น ชุดเสื้อผ้าหน้าหนาวแทนนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูพี่เอวากันค่ะ ว่าอยู่ตรงไหน มาอยู่ในร้านศูนย์รวมนะคะ เครื่องสำอาง อยู่ไหนเนาะพี่เอวาอยู่ไหนเนาะอยู่แผนกเครื่องสำอางชัวร์ๆเลย โน่นโน่นโน่นเห็นแล้วอยู่โน่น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  หายปะ หาย <laughs> แอนบอกให้ลูกไปอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีกร้านหนึ่งเขาจะมีพนักงานที่เอ่อเรียนจบมาจากทางด้าน cosmetic นะคะ เขาสามารถแนะนำให้ได้ว่าเอวาเขาจะใช้ สี รองพื้นสีอะไรให้เข้ากับสีผิวของเขานะคะ มีหลากหลายให้กับวัยรุ่นหญิงสาวแรกรุ่นนะคะ แล้วก็หญิงทำงานหญิงวัยกลางคนอะไรอย่างเงี้ย แผนกของผู้หญิงชัดๆเลยเนี่ย ถามพนักงานแล้วนะคะ น้องบอกเอวาต้องใช้สีแทนนะคะ เครื่องสำอางเพียบ
Og.
โห เดินดีๆสิลูก พี่ช้างหลับอยู่ในรถเข็นนะคะ
Ja. Ja, hvad jeg laver, jeg spiser en bolle. Skal jeg fjerne makeup med?
Makeup remover
Ja.
Har jeg ikke noget? Eller har du brugt den?
Øh,
Jeg synes, jeg har mange.
Jamen, så har hun sin egen. Så kan du ikke brokke dig.
altså,
Og hvad mere?
jeg har ikke.
Det er noget mod rynker.
ซื้ออะไรมา อะไรอะ
Nej.
อะไรลูก
Det er noget ansigtscreme.
Hvad er det, skat?
Det er øjenmasker, men jeg havde ikke set, det var til rynker. Jeg troede bare, jeg.
เข้าไปร้านเครื่องสำอางเนาะเขาก็มีเครื่องสำอางให้สำหรับทดลองใช้นะคะ แม่ก็ได้ สีทาปากมา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ กับ annmadamdenmark นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย